สิบสอง ปีแห่งความล้มเหลวจบแล้วพอกันทีไม่มีอีกแล้ว เอลันโกวานเอลาวาราซันกุนซือคนปัจจุบันของทีมชาติมาเลเซีย ชุดลุยศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อ ถึงการนำทีมลุยศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า ได้ฝึกซ้อมและเตรียมตัวมาอย่างดี และนักเตะในทีมชุดปัจจุบันจะสามารถยุติความผิดหวัง สิบสอง ปีกลับมาเป็นแชมป์ซีเกมส์ให้ได้ และจะฝ่าไทยเวียดนามเพื่อนร่วมกลุ่มบีปัญหาของพวกเขา คือมีนักเตะมารายงานตัวไม่ครบเนื่องจากติดภารกิจของสโมสร และในด้านอื่นๆอีกด้วย แต่ก็จะทำผลงานอย่างเต็มที่ เรากำลังทำสิ่งต่างๆในการฝึกซ้อมแม้ว่า ผู้เล่นบางคนจะมารายงานตัวช้า แต่พวกเขาก็รู้จักโมเดลการฝึกซ้อมของเราเรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่สามของการฝึกซ้อมผมเชื่อว่าผู้เล่นจะทำผลงานได้สม่ำเสมอในซีเกม เรามีนักเตะเต็มทีมหลังจากมีนักเตะเพียงไม่กี่คนที่มารายงานตัวในวันนี้ เนื่องจากภาระผูกพันกับสโมสรเราไม่สามารถรักษาความปลอดภัยของลุกมานและนูอาได้แต่เรายังมีผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่ในทีม